น้องไบรท์
ค่ะ
อยากจะดูภาพอีกสักทีนึงมันตาตึงใจพี่จริงๆถูกต้อง
ภาพคุณเศรษฐากับพลเอกประยุทธ์ใช่ไหมคะ
แล้วคราวนี้เนื่องจากเป็น YouTube กรรมกรข่าวพี่ไม่ได้มีภูมิต้านทาน เหมือนกับ YouTube ของเรื่องเล่าเช้านี้
ค่ะ
มันมีความเสี่ยงมากเลย
อืม เสี่ยงที่จะปลิว
ภาพ ภาพมา ภาพมาสิ ตอนเข้ามาเลยสิ
ค่ะ
ตอนเข้ามาที่ทำเนียบ เข้ามา เข้ามา นี่ ระหว่างที่ยังไม่ถึงช็อตที่จะเป็นชวนกระดูนกเขา เราก็จะต้องมีเพลงที่เราสามารถจะไม่ปลิวอย่างแน่นอน
วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกครา ขอเป็นคนที่เดินเข้ามาไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหมจะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน เราจะทำตามสัญญา ขอเวลา อีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่
ท่านผู้ชม
ไว้ใจ
เสียงก็คลอไปไม่มีปัญหาหรอกที่จะบรรยายภาพสักนิดหนึ่ง ทั้งเก้าปีนะ ปีสุดท้าย
ค่ะ
ก็ได้มาคืนความสุขนะ
<chuckles>
ใช่ไหม
ค่ะ
คือพูดกันตรงๆนะในทางการเมืองมาปฏิเสธข้อเท็จจริงไม่ได้หรอก รัฐบาลใครอ่ะ คุณยิ่งลักษณ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ท่านพลเอกประยุทธ์นี่แหละค่ะรัฐประหาร
แล้วก็มาเป็นพลเอกประยุทธ์
ค่ะ
ภาพที่เขาจะติดเลยนะ ที่ทำเนียบอ่ะ
วันที่ชาติและองค์ราชา
รูปภาพทำเนียบ นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยค่ะ
ใช่ไหม
มวลประชาอยู่มาพ้นภัย
เพลงนี่มันเข้าเหลือเกิน
ขอดูแล
ดังสักนิดนึงเสียมันจะได้บรรยายได้อารมณ์นะ
คุ้มครองด้วยใจนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัย
แล้วเมื่อวานนี้ ก็เป็นวันเวลาที่พลเอกประยุทธ์
ไฟลุกโชนขึ้นมาทุกครา
ได้พบกับแคนดิเดตนายกไม่ใช่ว่านายกของพรรคเพื่อไทย
ขอเป็นคนที่เดิน
ค่ะ
เมื่อเก้าปีก่อนก็นายกเพื่อไทย
เข้ามา อาจให้สายไป
ค่ะ
และเมื่อวานนี้ก็นายกเพื่อไทย
เพื่อนำรักกลับมา
คืนความสุข
ต้องใช้เวลาเท่าไร
ใช่ไหม
โปรดจงรอได้ไหม
ก็ขนาดเพจที่ใกล้ชิดเนี่ยน้องไบร์ท
จะข้ามผ่านความบาด
เพจอะไรนะนายกเป็นคนตลกอ่ะ
อา ค่ะ
ใช่ไหม เขายังล้อภาพนี้เลยน้องไบร์ท ขึ้นมาสิ
นี่ค่ะ อ้าว ไม่ใช่ อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
โพสต์รูปแซวเลย
ค่ะ
นี่เขียนว่าสิบปีที่แล้วไง
จงไว้ใจ และศรัทธา
นี่ไง
วันนั้น แล้วก็วันนี้ค่ะ
จะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน วันนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยก็รู้ จะขอสู้กับอันตราย
นี่เห็นไหม นี่เพจนี้
ชาติทหารไม่ยอมแพ้พ่าย
เพจนี้แหละที่เป็นผู้เผยแพร่ภาพแห่งความประทับใจจำได้ใช่ไหมน้องไบร์ท
นี่คือคำสัญญา
ภาพที่เป็นการชูไม้ชูมือดูเนี่ยเพจเดียวกันนี่แหละ
วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัย ไฟลุกโชนขึ้นมาทุกครา
นอกจากภาพนี้เขาโพสต์วันนั้นวันนี้
ขอเป็นคนที่เดินเข้ามา
อีกภาพหนึ่งก็คือเป็นภาพนิ่งอ่ะน้องไบร์ท
ไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่า
ภาพไม่ขึ้นเลย จะให้สาธิตไปถึงไหนเนี่ย
ไร
ก่อนจับมาที่นี่จับมาที่นี่
โปรดจงรอได้ไหมจะข้ามผ่านความบาดหมาง
น้องไบร์ท
เราจะทำตามสัญญา
ใช่ไหม
ขอเวลา
อ่าภาพที่เป็นภาพนิ่งของเพจนายกเป็นคนตลก
ค่ะ
ดินที่งดงามจะคืนกลับมา
แน่นอน เพลงนี้เมื่อวานนี้ร้องกันจระหวั่นเลยเพลงในอดีตนี้กลับมาไพเราะสนอหูเลยน้องไบร์ทลงได้แล้ว
เพลงนี้ เพลงนี้ เพลงนี้นะคะ นี่
เสียงนกกองหัวจุกมันเรียก จอกควิกควิกควิกอ่ะไม่ผิดเพลง โทษ
เพลงนกเขาคูรักค่ะ คือเมื่อวาน
นี่เราไม่ไม่ได้เราเปิดไม่ได้ละไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยวเพจพี่ไม่ได้มีภูมิกันขนาดเพจเรื่องเล่าเช้านี้
<chuckles> ค่ะ
เราต้องร้องแล้วล่ะ
อ่ะ พี่ยุทธเริ่มเลยค่ะ
อ่าผู้หญิงผู้ชายร้อง
ผู้ชายเริ่มก่อนไหมคะ หรือผู้หญิงได้
ฮะ
ใครก็ได้ เอาให้ไปเริ่มก่อนไหมคะ หรือพี่ยุทธเริ่มก่อนคะ
ผู้หญิงผู้ชายขึ้นก่อน
ผู้ชายค่ะ
ฮะ
ผู้ชาย
โนนแน่นกเขาคูจุก จุกกรูนกบันเฝ้าคูหาชูมัน
โทโกงคอทำเสียงหวาน ช่างน่าสงสารนักอะไรใจข้า
ก็พี่ปักใจไฟรักรัก เจ้าใหญ่มีเห็นใจเมตตา
นกมันรักกันมันก็มีแต่จะจ้า
น้องใบพี่ไล่คีไม่ทันละ นกมันรักกันก็ ก็มันก็มีแต่จะ
มันก็มีแต่จะจ้า
จาไม่มีมันยาเสมือนลอยลิ้นคนพรำประมาณนี้ไม่ไหวละ ไม่ไหวจริงๆอ่ะท่านผู้ชมเก็บไว้ในความทรงจำจริงๆนะ
ค่ะ
ไม่รู้ท่านอดีตนายกยิ่งลักษณ์ดูอยู่หรือเปล่านะ
<laughs> วันก่อนท่านดูอยู่อะค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวท่านทวีตนะ เดี๋ยวท่านทวีต
ไม่รู้ดูอยู่ป่ะนะ
กำลังดูกำลังดูอยู่ค่ะ คุณสรยุทธ
โอ้ยไม่วันนี้คงไม่ได้ดูอาจจะติดธุระอยู่เพราะตอนนี้อยู่น้องสาวคนเดียวนะ
ค่ะ
คือ คือมันเป็นปรากฏการณ์ที่ในทางการเมือง เราต้องบอกนะผมก็เห็นด้วยนะกับการยุติความขัดแย้ง
ค่ะ
ถึงแม้ว่าอีกด้านหนึ่งจะมีคนบอกว่ามันเปลี่ยนคู่ขัดแย้งก็ตามทีใช่ไหมน้องไบร์ท เอาเถอะ แต่ภาพอย่างนี้ต้องนึกดูสถานที่แห่งนี้เนี่ยน้องไบร์ท ก่อนหน้าจะเป็นพลเอกประยุทธ์คือ
คุณยิ่งลักษณ์ค่ะ
ของพรรค
ของพรรคเพื่อไทย
แล้วเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้ก็เป็นภาพที่พลเอกประยุทธ์ท่านให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย
อ่ะ
คุณเศรษฐา
เพราะฉะนั้นมันเป็นภาพสำคัญจริงๆสลับกลับไปท่านผู้ชม
ค่ะ
ไม่พูดถึงไม่ได้อยากให้ฟังชัดๆนะ